สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็หนีเด็กนะคะ มากินข้าวบ้านพี่ขวัญอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จัดจุๆกันเลยนะคะ ซีฟู้ดนะคะ นี่นะคะ สามกล่องเลยค่ะ มีล็อบสเตอร์นะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดรวม น้ำจิ้มนะคะ อร่อยไม่อร่อยดูการตำพริกซะก่อนนะคะ อืม แซ่บสถาน เผ็ดแรงไม่เกรงใจใครนะคะ สูตรนี้ ระหว่างที่รอกับข้าวนะคะ จะมาเมาเรื่องสามีนะคะ วันนี้สามีอนุญาตให้มาหาเพื่อนนะคะ ไม่รู้วันนี้นางเป็นอะไร นางจะดีเป็นพิเศษเลย บอกว่าเธอไม่ไปกินข้าวกับเพื่อนเธอเหรอ เราหรือจะไม่มา ก็รีบมาเลยค่ะ แต่ก็แอบดีใจนะคะ วันนี้มาเจอพี่แหลมด้วยค่ะ แล้วก็พี่เมย์ก็มาอยู่กันสี่คนพี่น้องคึกครื้นมากเลยพี่เรานะคะ เด็กๆก็มาด้วย มากันทีไรเราก็จะมาตำแก้วตำจอกกันตลอดเลยค่ะ อยากจะบอกว่าชีวิตต่างแดน สู้ชีวิตจริงๆนะคะ ตับไตไส้พุง หยอกหยอกหยอก จริงๆแล้วนะคะ ชีวิตที่นี่นะคะ พี่ๆเขาทำงานกันทุกคนเลยนะคะ ยกเว้นดิฉันค่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ผู้หญิงที่อยู่ต่างแดนนะคะ จะรู้จักใช้เงิน และขยันมากๆเลยค่ะ แต่ละคน จริงๆนะคะ พี่ๆเขาก็ได้สอนและก็ได้บอกการแนวทางการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หลายๆเรื่องเลยนะคะ เราก็จดและก็จำนะคะ นำไปปรับปรุงในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เพราะเรายังมีลูกน้อยยังไม่ได้เรียน ยังไม่ได้ทำใบขับขี่ ยังไม่ได้ภาษาด้วย อีกอย่างหนึ่งเราก็หวังให้ลูกนะคะ ปีหน้าได้ไปโรงเรียน เราก็จะได้ไปเรียนกับเขาด้วย ลูกก็จะได้สอนเราไปในตัวนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆเลย ตอนนี้ก็หัดพูดหัดเรียนอยู่นะคะ ภาษาเนี่ยค่ะ อืม ทำไงได้แล้วเนาะคะ เฮ้ย ก็ต้องอดทนสู้ต่อไปค่ะ ยังไงก็มาดูพี่สาวเรากินข้าวเหนียวก่อนนะคะ นางก็จำข้าวเหนียวนะคะ ปาบเขาให้นะคะ นี่ คำโตๆกันเลยค่ะ ดูนะคะ อื้อหือ จุกๆเลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ระหว่างรอนะคะ รอกุ้งสุกนะคะ เราก็จะกินรองท้องไปก่อนนะคะ นี่คืออาหารรองท้องนะคะ แต่ดิฉันตั้งใจกินมากเลยค่ะ อืม จนพี่บอกโอ้โห กินจริงกินจังเลยนะคะ กินแบบ อื้อหือ ไม่ได้เจอเธอมานานอะไรอย่างนี้ หิวโหย ประมาณนั้น นี่ครบเซตแล้วนะคะเรา อยู่แบบนี้ค่ะ มีความสุขดีค่ะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
บายมือหลังสูกะล่าผัวสูไปป้าเตกับมูไปใกล้ขวัญเลยแม่
เอาหอยเหรอหอยเนี่ยเหรอ
หืม ไอ้ถังแตกกับแม่ถังแตกเห็นแต่ในยูทูบแม่เขาเห็นมันเป็นอะไร
น้องอ่าเลเอเคเอ็นวิชาตัวนี้เนาะแกะแล้วนะลูกนะ โอเค
เดี๋ยวจะให้มันลายน้ำบ่กิน
แต่ว่ามันอวบอีหลีนะ
เอาอะไรเอาหอยได้
อืม
นะแม่เนาะแต่ยูรี่เดินยูยูนี่บ่มี
ใส่น้ำจิ้ม
นั่นแหละ กินปลาแดกหลายแล้วอิ่มแล้วแม่
เออ ที่เราบอกว่ากินปลาร้าเยอะก็เลยอิ่มนะคะ
มาตา อิ่มแล้ว เป็นแบบไหนวะ มันเหมือนเนื้อปูมากกว่าเนื้อกุ้ง ฉันคิดว่ามันอยู่กับทางกุ้งเนาะขวัญเนาะ
นั่นแสดงว่ามันผสมพันธุ์กันแล้วล่ะ
เอาจริงๆแกชิมดูดิ ฉันคิดว่ามัน
เนื้อมันจะหยาบกว่ากุ้ง
ใช่แต่